กลางเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับ มีหอพักเก่าๆ มากมายซ่อนอยู่ตามซอกตึก หอพวกนั้นมีเสียงลมผ่าน ช่องไฟกระพริบ และกลิ่นฝุ่นที่ไม่เคยหาย บางคนอยู่ได้แค่ไม่กี่คืนก็ย้ายออก เพราะรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา
ปัณณ์ นักศึกษาปี 4 ย้ายมาอยู่หอใหม่ย่านรัชดา เพราะใกล้ที่ฝึกงาน ห้องเขาอยู่ชั้น 4 ของหออรุณเพลส หอพักเก่าแต่สะอาด มีแม่บ้านใจดีชื่อป้าศรีคอยดูแล คืนแรกที่ย้ายเข้า ปัณณ์ยังจัดของไม่เสร็จ เสียงกึก กึก กึก ดังมาจากเพดาน เสียงเหมือนมีใครลากโต๊ะข้างบน เขาเงยหน้ามอง ฝ้าเพดานบางจุดแตกร้าวจนเห็นรอยน้ำรั่ว เขาบ่นกับตัวเอง แปลกฮะ ป้าศรีบอกว่าชั้น 5 ไม่มีคนอยู่ เสียงลากของยังคงดังเป็นพักๆ จนตี 1 เขาตัดสินใจเดินขึ้นไปดู แต่เมื่อถึงชั้น 5 ไฟดับทั้งทางเดิน มีฝุ่นจับหนา ไม่มีแม้แต่เสียงคน ประตูห้องทุกบานปิดสนิท ยกเว้นห้อง 503 ที่แง้มไว้ เขายืนฟังอยู่นาน ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย ปัณณ์เลยลงมานอนต่อ แต่ก่อนหลับ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าช้าๆ เหมือนเดินวนอยู่เหนือหัวเขา กึก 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 ทั้งที่ข้างบนไม่มีใครอยู่เลย เช้าวันต่อมา ปัณณ์ลงมาจ่ายค่าไฟกับป้าศรี เขาถามว่า ป้า ชั้น 5 ไม่มีคนอยู่จริงเหรอครับ ป้าศรีพยักหน้า ไม่มีมานานแล้วลูก ห้องมันมีเรื่อง คนอยู่แล้วอยู่ได้ไม่นาน เรื่องอะไรอะครับ ก็เขาว่ามีเด็กผู้หญิงเคยตายบนห้องนั้น แต่ไม่รู้ชั้นไหนแน่ บางคนว่า 503 ปัณณ์หัวเราะกลบความกลัว แล้วเดินกลับขึ้นห้อง ตอนบ่าย เขาเปิดกล้องมือถือถ่ายคลิปห้องไว้จะส่งให้เพื่อนดู แต่พอเปิดดูอีกที ในกระจกเงาที่ปลายเตียง มีเงาผู้หญิงผมยาว นั่งอยู่บนเตียงข้างหลังเขา เขาชะงัก เขารีบหันกลับไป ไม่มีใคร แต่บนผ้าปูที่นอนมีรอยบุ๋มเหมือนมีคนนั่งอยู่จริงๆ คืนนั้นมีคนมาเคาะห้อง เสียงเคาะเบาๆ สามครั้ง ปัณณ์ เปิดหน่อยสิ เสียงนั้นเป็นเสียงหญิงสาวอ่อนโยน เขาคิดว่าเป็นมิมเพื่อนข้างห้องที่เคยทักตอนย้ายมาใหม่ๆ เขาเปิดประตู ไม่มีใคร แต่ตรงประตูมีรูปถ่ายเก่าถูกสอดไว้ ในรูปเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้อง 503 ด้านหลังมีเงาผู้ชายสะท้อนในกระจกหน้าต่าง ปัณณ์ใจสั่น เพราะเงานั้นหน้าเหมือนเขาเป๊ะ หลังจากวันนั้น ปัณณ์ไม่เห็นมิมอีกเลย เขาถามป้าศรีว่า ห้องข้างๆ ยังอยู่ไหม ป้าสีมองหน้าแปลกๆ แล้วพูดเบาๆ ลูก ห้องข้างๆ เธอคือ 405 ไม่มีคนอยู่มาเกือบปีแล้วนะ ปัณณ์ยืนยันว่าเห็นผู้หญิงผมยาว ชื่อมิ้มจริงๆ เคยมาช่วยถือของตอนย้ายเข้า ป้าสีหน้าเริ่มซีด คุณที่อยู่ห้องนั้นชื่อมิ้มจริง แต่เธอเสียตั้งแต่ปีที่แล้ว เขาขนลุกไปทั้งตัว ป้าสีเล่าว่ามิ้มตายเพราะตกจากชั้นห้าลงมาหน้าห้องของปัณณ์เอง และคืนก่อนตาย เธอบอกกับเพื่อนว่า ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อฉันจากห้องข้างบน คืนนั้นปัณณ์นอนไม่หลับ เสียงลากของบนเพดานดังอีกครั้ง กึก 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 คราวนี้มีเสียงมือถือสั่น เบอร์ไม่รู้จักโทรเข้า เขารับสาย เธออยู่ห้องข้างล่างใช่ไหม เสียงหญิงสาวกระซิบ อย่าขึ้นมานะ สัญญาณขาดหายไปทันที เขามองเพดาน น้ำเริ่มหยดลงเป็นสีคล้ำเหมือนเลือด แล้วเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ปัณณ์ เปิดหน่อยสิ ปัณณ์ถือไฟฉายขึ้นไปชั้นห้า เขาอยากพิสูจน์ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หน้าห้อง 503 มีกลิ่นเหม็นอับรุนแรง ประตูแง้มไว้เหมือนเดิม เขาผลักเข้าไป ฝุ่นคลุ้ง ผ้าม่านปลิวเบาๆ บนพื้นมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งตกอยู่ หน้าจอแตกแต่ยังเปิดได้ ภาพวอลเปเปอร์คือ รูปผู้ชายหน้าเหมือนเขาเป๊ะ ชื่อโฟลเดอร์ในเครื่องคือ ปัณณ์ ในนั้นมีคลิปหลายไฟล์ ไฟล์ล่าสุดชื่อ คืนสุดท้าย เขากดดู ในคลิปคือภาพจากมุมสูง เหมือนติดไว้ตรงเพดาน เห็นมิ้มนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง 503 มีเสียงผู้ชายพูดขึ้นหลังกล้องว่า ทำไมเธอถึงไม่ยอมอยู่ด้วยกัน มิ้มสะอื้น นายไม่ใช่คน นายตายไปแล้ว กล้องสั่น ก่อนที่มิ้มจะพุ่งเปิดประตูหนีออกไป แล้วเสียงกรี๊ดขาดหาย คลิปจบ ปัณณ์ตัวสั่น เขารีบออกจากห้อง แต่ประตูล็อกจากข้างใน ไฟฉายดับ เหลือแต่แสงจากหน้าจอโทรศัพท์ที่ยังเพลย์คลิปต่อ ภาพต่อจากเดิมปรากฏ กล้องค่อยๆ หันกลับมา เห็นผู้ชายในกระจกที่ถือกล้องไว้ หน้าเหมือนปัณณ์ทุกอย่าง แต่ร่างนั้นซีดขาวและตาโปน แล้วจอขึ้นวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งคือวันนี้ เสียงเปิดประตูดังขึ้นเบื้องหลัง ปัณณ์อีกคนเดินเข้ามาในห้อง เขายืนมองโทรศัพท์ในมือเหมือนคุ้นเคย ก่อนพูดเบาๆ ขอโทษนะ เธอไม่ควรเห็นคลิปนี้ แล้วทุกอย่างดับวูบ เช้าวันต่อมา ป้าศรีแจ้งตำรวจว่ามีเสียงคนบนชั้นห้าเมื่อคืน เมื่อตำรวจขึ้นไป พบโทรศัพท์ตกอยู่ แต่ไม่มีใคร พอเปิดดูในเครื่อง ในคลิปสุดท้าย ภาพเบลอๆของห้อง 503 เผยให้เห็นปัณณ์กำลังยืนอยู่ข้างหลังตำรวจ ทั้งที่ตอนนั้นตำรวจเพิ่งรายงานว่า ผู้ชายที่ชื่อปัณณ์เสียชีวิตจากการตกตึก บริเวณหน้าหออรุณเพลส ห้อง 503 ถูกปิดตายอีกครั้ง แต่ทุกคืนยังมีเสียงฝีเท้าเดินวนเหนือห้อง 403 และเมื่อมีคนมาเช่าห้องใหม่ ป้าศรีจะเตือนเสมอว่า อย่าขึ้นไปชั้นห้านะลูก ข้างบนนั้นไม่มีคนอยู่หรอก
In the silence of the night, dreams begin to take flight. Whispers of the stars guiding us towards the light.